สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 วิดีโอนี้นะครับ จะขอนำเสนอข้อมูล 2.1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผมนะครับก็จัดการเรียนการสอน โดยส่งเสริมผู้เรียน ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดกับผู้เรียนว่าเมื่อจัดกิจกรรมแล้วนะครับ ผลที่ออกมาจะได้อะไร ความรู้ความเข้าใจ ทักษะ เจนตคติ พร้อมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย แล้วนำข้อบกพร่องหรือคำแนะนำต่างๆนะครับ ไปปรับปรุงแก้ไขในการสอนครั้งต่อไปครับ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ในปีการศึกษานี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องการปูพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเชื่อว่าถ้าพื้นฐานดีจะนำมาสู่การเรียนรู้ที่เปิดกว้าง และเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การศึกษาหลักสูตรแกนกลาง รวมไปถึงการจัดทำแผนการสอน การสอนปีนี้นะครับ จะเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติมากกว่าท่องจำนะครับ เพราะวิชาคอมพิวเตอร์เป็นวิชาที่จะต้องลงมือปฏิบัติจริงครับ และข้าพเจ้าได้สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน และมีการสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นครับ 2.3 การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญของความเป็นครูนะครับ โดยผมจะหมั่นศึกษาหาความรู้ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะศึกษาหาความรู้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพราะสื่อสังคมในปัจจุบันสามารถติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นมาก ซึ่งการหาความรู้และอบรมต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่องครับ 2.4 การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมนะครับ ผมจะยึดหลักกัลยาณมิตร การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยึดหลักการเคารพผู้อาวุโสกว่า ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน การทำงานจะต้องมีความสามัคคี เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ และมีการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน พัฒนาสื่อการเรียนรู้ ช่วยกันทำงานที่ได้รับมอบหมาย และสร้างสรรค์ พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพครับ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้านะครับ ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ในการเรียนการสอนของผมนะครับ จะยึดหลักการประยุกต์ใช้ล่าสุดก็คือการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิดระบาด โดยเป็นคณะผู้จัดทำวิธีการและขั้นตอนการใช้งาน Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าหาข้อมูล และสื่อสารสนเทศ เช่น สื่อการสอนจาก DLTV สื่อมัลติมีเดียจาก YouTube สื่อการนำเสนอผ่านโปรแกรม PowerPoint ช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทพัฒนางานและการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ